ดูเรื่องของเมืองสวยไร้สายกันบ้างค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยถึงความคืบหน้าการนำสายไฟสื่อสารลงใต้ดินในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ณ ตอนนี้คืบหน้าไปแล้วร้อยละ 20 ค่ะ ขณะที่การดำเนินงานเป็นในช่วงกลางคืนเพื่อลดผลกระทบด้านการจราจรค่ะ นายดุสิตวิยาพรผู้อำนวยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าในเมืองใหญ่ระยะที่ 1 ภายใต้ชื่องานเชียงใหม่เมืองสวยไร้สาย ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้ใช้งบประมาณกว่า 3,978 ล้านบาท ในการดำเนินการโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าในเมืองใหญ่ระยะที่ 1 ในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ ซึ่งได้เริ่มดำเนินการเฟสที่ 1 ถนนรอบในและรอบนอกเขตเมืองเก่ามาแล้วประมาณ 2 สัปดาห์ โดยเป็นการดำเนินการในช่วงตั้งแต่ 3 ทุ่มถึงตี 5 และทำการคืนพื้นผิวการจราจรให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดค่ะ
ตอนนี้เราก็คืบหน้าไปในส่วนของการดำเนินการดันท่อร้อยสาย ในเฟสแรกนะครับ ประมาณ 20% นะครับแล้วก็จะมีการตรวจรับในโครงการนี้ ในส่วนของการดำเนินการนะครับในช่วงเวลาที่ เราดำเนินการคือ ตั้งแต่ 3 ทุ่มจนถึงตี 5เนี่ยก็ จะมีผลกระทบกับ ประชาชนและก็ผู้สัญจรในเส้นทางดังกล่าว และในส่วนนี้เราจะคืนพื้นที่ให้เร็วที่สุดนะครับในช่วงเช้าก็จะทำให้ ลดผลกระทบในด้านการใช้รถใช้ถนนของประชาชนในพื้นที่ และก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในช่วงเวลาค่ำคืนในรอบคูเมือง ในช่วงนี้ครับ